<coughs> รู้หมด ฉลาดหมด แต่เรื่องแบบนี้คิดไม่ได้ <laughs> เรื่องที่ตัวเองจะสะดวกสบาย คิดไม่ได้ ต่อห้องประมาณ 600,000 ค่ะ <laughs> แม่นหยัง พี่ล็อก เปิดหอพักน่ะ ห้องน้ำพร้อมใช้งบประมาณ ต่อห้องเท่าไหร่ พอบอกได้ไหมครับ 600,000 อันนี้มันสิเข้า 2 ล้านแล้ว ยัง <laughs> เป็นแบบนี้ ส้วมข้างนอก แล้วเวลาปวดตอนกลางคืน แต่กลัวผีล่ะ แต่มันก็อยู่ในบ้านอยู่นะ พี่พัดมันก็อยู่ในบ้านอยู่ แต่ว่าพูดถึงนะ มันก็จะเสียเงินนั่น สร้างปานนี้แล้วก็ต้องอันนี้นะแม่ เดี๋ยวถาฟัง มึงออกมาตอบดู มึงคือสร้างแบบนี้ ใช่ไหม <coughs> อยากรู้สาเหตุ อยากรู้เหตุผล ว่าทำไมถึงเอาห้องน้ำไว้ข้างนอก มันแบบว่า เหมือนเป็นห้องน้ำไว้สำหรับรับแขกนะแม่ ก็สิไปใส่อันน้ำกันกับแขก จังซี่เหรอ ไฟระย้าเป็นพวงบอก พี่สลอ พี่มิตร ไฟที่มันเอามาอ้างบักไหลน่ะนะ ว่าไฟบ้านฉันสวยอย่างนั้นอย่างนี้น่ะนะ ไฟในเฮือนน่ะล่ะ ที่เขาทำฝ้าแล้วเขามาเอาไฟใส่น่ะนะ มันก็ยังรู้นี่ว่าอันไหนอันที่ต้องใส่ ที่มันทันสมัย ห้อง 3 เมตรคูณ 3 เมตร ซอยห้องน้ำห้องครัวให้เรียบร้อยค่ะ แม่นบ่พี่ พี่ล็อก มันก็ทำได้ หรือว่ายังไงอ่ะ หรือชอบแบบนี้ งบเขาน้อย งบในใสน้อย มาเทื่อละแสน เทื่อละแสน อันก่อนหน้านั้นอีกเด้ มันไล่มานี่มันสิ 2 ล้านเลยได้เฮือนอยู่ในหั่นน่ะนะ เออ ช่างเขาขี้เกียจขุดหลุมขี้ปะ <laughs> ขี้เกียจขุดอันหลุมวางท่อเขอะ หลุมมันวางอันนี้บ่ อ๋อ ทำอะไรไม่ดูชาวบ้านชาวเมือง เอ้ย อยากต่างจากบ้านพี่อยู่วาริช ทำห้องสองนอน ห้องน้ำในห้องทั้งสองจ้า มันสะดวกสบาย คิดเอาไว้เมื่อตอนแก่ แม่นพี่อรัน ก็ต้องเป็นจังซั่นแหละ ไฟช่างเขาทำให้ได้หมด จะเอาแบบไหนล่ะ แม่น อันนี้อะแนะนำแต่แนวอันมันล้าหลัง มันล้าสมัยนะแม่ เบิ่งแต่เคาน์เตอร์ครัวหน่อยสิ เออ ดูแต่เคาน์เตอร์ครัว ก็เกิดนำเสนอแบบว่าภูมิใจมากนะคะผม เออ ภูมิใจมากเลยเคาน์เตอร์ครัวนี่นะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นะ ตรงนี้ก็ใส่ของ ตรงนี้ใส่ถังแก๊สนะฮะ เออ ตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจานนะ อย่างนั้นอย่างนี้ เข้าไปจนฮอดไสแล้ว เคาน์เตอร์ครัวอันนี้ เคาน์เตอร์ครัวที่มี <laughs> <laughs> ลืมวัดขนาด ลืมวัดขนาดเจ้าของเฮือน <laughs> ลืมไปว่าตัวเจ้าของบ้านเตี้ย <laughs> เฮ็ดสูงจะเบีย <laughs> ได้ก่อปูนขึ้นอีก เออ นะ ได้ก่อปูนเฮ็ด ก่อบล็อกขึ้นมาเพื่อที่จะให้เจ้าของบ้านงอยขึ้นมาทำให้มันเหลือเท่านี้ เออ ตอนแรกสร้าง <laughs> เพียงคอเจ้าของเฮือน <laughs> โอ้ย สายไฟจะเอาแบบฝังหรือแบบลอย แม่นพี่เอ็ม นะ แบบซ่อน แบบฝัง แบบลอย มีแล้วแต่เราเลย ถ้ามีเงินจ่ายแบบนี้นะ นะ ก็บ่ได้มาเฮ็ดหรอก อิหยังก็ คือสมัยตะกี้น่ะ อันเดินสายไฟเลียบไปกับอันขอบบ้านหรือว่าเหลี่ยมบ้านหรือว่าเสาบ้านอะไรเงี้ย เขาซ่อนหมดแล้วสายไฟเดี๋ยวนี้นะ <laughs> ใช่ไหม <coughs> ค่ะ เอาไฟเป็นพวงระย้า บ้านพี่ที่ กทม. ไฟพวงระย้าแพงใช่ไหม พูดถึงแต่เขาไม่มีครอบครัว อยู่คนเดียวเถียงนาเหมือนบ้านพักมากกว่า อีกหน่อย <laughs> อีกหน่อยมีครอบครัวคงไปอยู่บ้าน ใช่ไหมพี่หยุด 4 คูณ 4 ห้องนอนสองห้องน้ำค่ะ ที่บ้าน 4 คูณ 4 ห้องนอนสองห้องน้ำ ค่ะ อันนี้นะ เราก็คำนวณจาก หรือว่ามันขี้โกง FC มันขี้โกงผู้ใหญ่ใจดีเหรอวะ เพราะแต่ละครั้งนะมันจะมีการมานำเสนอเนาะ มีการมานำเสนอในเรื่องของราคา ราคาของนู่นนี่นั่นใช่ไหม อย่างบานประตูก็บานละหมื่นกว่าอะไรแบบนี้ แล้วก็การทำฝ้า ซื้อของเท่านี้ แล้วก็ค่าแรงเท่านี้ เราก็จำเนาะ เราก็จำแล้วเราก็มาคำนวณ เฮ้ย บ้านมันหลังใหญ่มากเลยนะ ค่าแรงของช่างอะ 50,000 มึงคิดสิว่า 50,000 นะมันกี่ตารางวาวะ เออ สมมุติว่าเขาคิดตารางละ 100 150 200 แบบเนี้ย เอาอย่างแพงก็ 250 จังซี่นะแหม คูณไปจังใด จักตารางวามันจังสิเป็น 50,000 ค่าแรงอะนะ เออ มันก็คงจะกว้างมากใช่ไหม บัดทีนี้พอช่างมารีวิวอะ พอช่างมารีวิว <laughs> เอา ห้องนอนก็แค่นี้เองเหรอ เอา แล้วห้องนอนก็ไม่มีห้องน้ำในตัว แล้วห้องนอนก็สองห้องนอน <laughs> เออ ที่ช่างตั้มทำบ้านน็อกดาวน์ให้ ก็สวยนะคะพี่หยุด มันก็เฮ็ดตามขยืมนั่นแหละล่ะ อันช่างตั้มน่ะ มันก็ทำตามรูปแบบที่ดินแล้วก็ เขาเรียกอะไรเขาไม่ได้ให้เอาตั้งแบบถาวรไงมันก็เลยต้องมีการถักเหล็กถักอะไร เออ ถ้าสมมุติตั้งถาวรและเทปูนแบบอย่างเงี้ย มันจะงบประมาณน่ะ ไม่ได้หมดเยอะไง เพราะว่ามันก็เป็นช่างเนาะแล้วหนูก็พอที่จะรู้อยู่ตรงนี้ว่ามันจะต้องจ่ายเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วงบประมาณขนาดนี้ทำไมบ้านได้แค่นี้วะ จึงได้พูดกับอันช่างตั้มว่าเฮ้ยถ้าหมดเยอะขนาดนี้มึงไปซื้อบ้านจัดสรรที่มันสำเร็จรูปแล้วแล้วแบบ ล้างเท้าเข้าไปอยู่ได้เลยอ่ะไม่ดีกว่าเหรอแม่นบ่ เออ หลังละไม่กี่ หลังละไม่หมดเท่าขนาดนี้อ่ะ เขาก็ได้ที่ดินด้วยได้บ้านด้วยนะเออหลังละล้านกว่าบาทก็มีแม่นบ่ล่ะเออ อันนี้สร้างมาแล้วอ๋อเหมือนบ้านจะเป็นเท่ากับคฤหาสน์นี่แหละ แต่ มาดูอันจริง ๆ แล้วนะ มองเข้าไปกับซ้ำกับปั้นนี่นะเออ มองเข้าไปแล้วก็ไม่ได้ดูแบบว่า ไม่ได้ดูดีไม่ได้อะไรเด้ เออ เรายังว่าเหตุเฮือนจังไดวะทำบ้านทั้งทีแล้วก็ขอคนทั้งทีแล้วอ่ะทำไมไม่ทำให้มันดูดีกว่านี้ เออ นอกดาวมาตั้งดีกว่า เพอเจอว่าเถียงนาไม่มีส้วมด้วยค่ะ บางคนก็ปล่อยให้แพม คงสนใจอ๋อค่ะ ป้าแมวสวัสดีนะคะ นะ บ้านพี่ ปลูก มา10 กว่าปี สายไฟใส่ท่อฝังผนัง หมดไม่มีสายไฟไว้ข้างนอกแล้วสมัยนี้เมน เออ เออ บ่มีของน้ำสิบ่มีได้จังไดเนาะ ว่าไปทัว คงชอบแบบนี้มั้งหนูก็วานสลับพี่ พี่ทำ หมดไม่ถึง600,000ได้หลังใหญ่เลยใช่ค่ะ คุณสำรวม อันอยู่แถวอยู่บ้านกกบานอ่ะ เขาแบบว่า จ้าง แบบว่าเหมาทำเลยแบบ เราไม่ต้อง มาวิ่งซื้ออุปกรณ์หรือว่าไม่ต้องมาวิ่งซื้ออัน ของให้เขาอ่ะ คือเหมาช่างให้สร้างไปเลยอ่ะ หมด300,000อ่ะ 300,000แล้วบ้านแบบว่าอย่างดีอ่ะ เออ เอาจริงไหน บ้านที่กกบานอ่ะ แล้วอันแบบว่าหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องครัวแบบเนี้ย300,000แต่ว่าสองห้องนอนยังขยับขึ้นใช่ไหมแต่ว่าคือเราไม่ต้องมาวิ่งไปซื้อของที่โกลบอลเฮาส์วิ่งไปซื้อของที่ไทยวัสดุให้เขาอะไรแบบนี้นะแหม คุยแล้วก็เขาก็จะให้แปลนมาเลยว่าบ้านจะเป็นทรงนี้ ห้องจะขนาดนี้ขนาดนี้อะไรแบบนี้แบบนี้นะแหม แล้วก็จ่ายไปที่เดียวบ่มีบานปลาย ไม่มีบานปลายเลย นะ สมเขาว่าสมมติ500,000ก็คือจ่ายไปแล้วก็คือรอล้างเท้าขึ้นไปนอนได้เลยแบบนี้แหม ประมาณว่าเหมาแต่ค่าแรงแหละ มีเงินเข้าแล้วค่อยต่อไปเรื่อยๆอ๋อใช่ไหม เออ หนูก็ยังว่าอยู่เพราะว่าอะไรค่าแรงเขาก็ต้องให้ไปกรีดยางเอาใช่ไหม <coughs> ค่าแรงก็คือต้องไปกรีดยางเอาใช่ไหม <laughs> คันมึงบ่กรีดมึงก็บ่ได้ค่าแรงจังสินะแม่หัวดี หัวดี คนอื่นไปจ้างคนอื่นก็ไม่ได้แล้วไม่มีใครจะไปกรีดให้ไง ถ้ามึงอยากได้ค่าแรงมึงต้องไปกรีด มึงต้องไปกรีดยางให้กูเด้ ส่วนของมึงก็เอาไปและส่วนของกูก็หักเป็นค่าแรงสร้างเฮือนไปจังซั่นแหม หัวดีหัวดี ช่างทำบ้าน <laughs> สามพี่น้อง <laughs> มีการส่งงานกันปานวิศวะผู้เด้พี่หมวดเอ้ย <laughs> ไม่ได้ว่าดูถูกดอกอันนี้ก็ได้แต่ว่างานยังไม่เสร็จแล้วคุณมาบอกว่าคุณส่งงานมันไม่ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ไหม มัน